ผมกลับมาที่ถ้ำแห่งนี้ครับทุกคน ก็ครั้งล่าสุดที่กลับมาณถ้ำแห่งนี้เจอเหมือนว่าจะเป็นสองแม่ลูกนะครับ คิดว่าคงเป็นผีในป่าแห่งนี้แหละมาหลอกมาหลอนผมนะ รอบแรกที่เจอเนี่ย เอ่อได้ยินเสียงหัวเราะด้วยแล้วก็รอบสุดท้ายก่อนที่ผมจะตัดสินใจรีบออกจากที่นี่ก็คือเจอแสงไฟสีแดง แสงไฟสีแดงนี่มันจะมีผีอะไรมั่งอะพี่นะผีกะผีโพงผีกระสือนะครับผม นะแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าคือผีอะไร แต่ว่าไอเด็กตัวเล็กๆอ่ะผมอยากจะได้มาเป็นกุมารทองอยากจะได้ให้มาอยู่กับผมมากเลยนะวันนี้ผมถึงตัดสินใจกลับมาณที่แห่งนี้นะครับเดี๋ยวจะลองมา หาวิธี เอาเด็กคนนั้นกลับมาเป็นกุมารทองของผมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน ห้างที่ผมสร้างไว้ เรือนหอคอยรักพี่ <laughs> โน่นเลย สูงนะครับพี่พี่ นะคงไม่มีผู้หญิงคนไหนกล้าขึ้นนะแล้วก็มันเอียงมันชันลงมาด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเดิน เข้ามาในถ้ำไม่เจออะไรนะ ดูดิ สองแม่ลูกก็หาไม่เจอนะครับ ทุกคนดูน้ำนะน้ำลดลงไปเยอะมากเลยอ่ะพี่ ดูดิ จริงๆน้ำจะขึ้นถึงตรงนี้แต่ตอนนี้เขาลดลงไปขนาดนี้แล้ว แล้วในน้ำเนี่ยไม่มีปลาเลยพี่มีแต่ลูกออสนะครับดู เนาะ ไปเดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนดีกว่าขึ้นไปสำรวจด้านบน เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะ วางกับข้าวที่ผมเตรียมมานะน้ำดงน้ำแดงนะครับผม เราจะทำการไหว้ผีสองแม่ลูกนะครับ ผมไม่รู้ว่าผีเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าผีเล่ร่อนแต่ เรามาถิ่นเขาถ้าเรา เราอยากเจอเขาเราก็ต้องเอาของมาให้เขาก่อนนะครับทุกคน ก็มารอดูกันว่าจะเจอกันหรือเปล่านะครับ เอาตรงนี้แหละเดี๋ยวจะวางขนมจีนตรงนี้เลย นี่คือน้ำยาขนมจีนนะครับ นะน้ำยาใส่กับหยวกกล้วยนะ ครั้งที่แล้วที่ผมมาเนี่ยเขา ทั้งแม่ทั้งลูกเลยพี่สดน้ำแกงกันอร่อยเลยนะครับ วันนี้ก็เลยเมนูเดิมเลยพี่ขนมจีน นะใจจริงผมเนี่ยอยากเลี้ยงกุมารทองมานานแล้วนะครับแต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้นะครับผม ว้าว อ๋อ ผมก็ไม่รู้ว่าผีนี่ชอบกินเหล้าขาวกันหรือเปล่านะพี่นะ ก็ต้องลองดูทั้งหมดเลยพี่ ไม้ตกไปไหนละ น้ำส้มนี่ให้เอ่อ ตัวลูกนะครับผมเหล้าขาวนี่ให้แม่นะถ้าเขากินไม่กินก็เรื่องเขานะครับผม เอาไว้ โอเค ได้แล้วพี่ เอาไว้ ต่อไปเราจะทำการ จุดธูปอัญเชิญนะครับ โอเคได้แล้วครับ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด นะเปิดโมเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดให้เห็นทั่วทั้งจักรวาลเลยสุ ข้าพเจ้าขออัญเชิญดวงวิญญาณสองแม่ลูก ถ้ารับรู้ว่าวันนี้ข้าพเจ้าเอาของไหว้มาให้ได้โปรด มากินของที่ข้าพเจ้าเอามาให้ด้วยเถิด สาธุ ต้องหาปักตรงดินนี่ นี่แล้วกัน เรียบร้อยนะทุกคนนะนี่ นี่ให้แม่นี่ให้ลูกนะครับ ก็มีน้ำแดงให้ลูกเหล้าขาวให้แม่นะครับผม นี่น้ำยาหยวกกล้วยขนมจีน นะครับบอกเลยว่าแซ่บมาก นะอันนี้เหลือผมเอาไว้นี่แหละถ้ากินไม่อิ่มก็เบิ้ล นะครับ ไป เดี๋ยวตอนนี้ผมจะขึ้นไปหลบด้านบนต้นไทรนะครับผม หลบให้มิดนะให้ไม่มีใครเห็น เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะซุ่มดูกัน ไปขึ้นไปด้านบนโน้นกันไป ตอนนี้ขึ้นมาถึงด้านบนกันแล้วพี่ เราจะอยู่แบบเงียบๆนะซุ่มดูนะ ดูว่าจะมีตัวอะไรมากินหรือเปล่า ถ้าเราอยู่แบบเงียบๆถ้าไม่ผีสัตว์ป่าก็มากินนะไม่เจอผีก็ได้เจอสัตว์ป่าพี่ นะก็เดี๋ยวมารอดูกัน พี่ดูห้างผมเลย โหขึ้นมาตรงนี้เห็นห้างชัดมากนะครับ ตรงข้ามกับห้างเลยอะ มาผมจะตั้งกล้อง ไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเรารอดูกัน คือป่าบางภูเขาที่บ้านผมนี่โอ้โห เหลืองแดงทั้งภูเขาแล้วนะครับ นะสงสารสัตว์ป่ามันนะพี่นะ ปีนี้เนี่ยถ้าจะแล้งจัดๆเลยนะครับ นะทุกๆคนก็เตรียมน้ำเตรียมท่ากันให้ดีนะเดี๋ยวกลางๆเดือนนะ ผมว่ากลางๆปี ภัยแล้งน่าจะมานะครับผม อืม ก็เตรียมน้ำเตรียมท่ากันให้ดีหน่อยนะเก็บน้ำกันให้ดีนะครับเดี๋ยวจะขาดแคลนน้ำกันนะ ทุกคนครับ มีบางสิ่งนะ มากินแล้วนะครับผม เขามองขึ้นมาที่ผมบ่อยมากนะ รู้ว่าผมอยู่ด้านบนด้วย ทุกคนดู ดูการแต่งตัวของเขานะ แล้วก็ท่านั่งกินนะครับ ไม่เหมือนกับ มนุษย์ ชาวบ้านทั่วไปพี่ มันคล้ายๆเด็กที่ผมเจออยู่กับแม่อยู่นะครับ นะแต่เพียงแต่ว่าวันนี้มันมามันเปลี่ยนชุดเป็นชุดสีเหลือง เขากินใหญ่เลยทุกคน ดูจากชุด แปลกมากเลยพี่เอ้ย ผมไม่คุ้นชุดแบบนี้เลยนะครับ ชุดของเขาสีเหลืองตัดกับแดงนะ ดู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  ดู น้ำส้มแกตก เขาไม่กินเหล้าด้วยนะครับผม ดูเอาเหล้าวางแล้วก็เอาจานอีกใบหนึ่งวาง ทุกคนครับ ผมอยู่บนหน้าผาสูงนะเขาก็ยังมองเห็นผมอีกนะครับ พี่ๆคิดว่าใช่ผีเร่ร่อนธรรมดาไหม ผมว่าไม่ใช่ผีธรรมดาแน่นอนนะ อาจจะอยู่กับแม่ แล้วแม่ก็อาจจะอยู่กับ ดาบส อาจจะอยู่กับฤาษี พักกับฤาษีก็ได้นะครับ ฮะ ดูท่านั่งกินข้าวของเขา อยากเห็นหน้าชัดๆมากเลย หน้าตามันหล่อเหลาขนาดไหนวะ กินค่อยๆนะครับทุกคน โอ้โหหน้าหล่อมาก โตขึ้นนี่หล่อแน่นอนนะพี่นะ หล่อจัด หน้าผ่องใสมากพี่ ป๊าด ทุกคน เมื่อกี้เห็นหน้าชัดๆไหม หน้าโคตรหล่อเลย หน้าใสมากไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไปนะครับผม คือแบบหน้าผ่องใสมาก นะเหมือนคนที่ เอ่อเรียนหรือว่านั่งกรรมฐานนะครับ คนที่นั่งกรรมฐานเนี่ยน่าจะผ่องใสนะ พี่ๆอ๋อสังเกตเห็นหน้าแม่ผมไหม แม่ผมที่ผมไปพม่าครั้งที่แล้วอ่ะ สังเกตดูมีหน้าแม่ผมคนเดียวที่ใสนะครับ หน้าเขามันมันผ่องนะคนที่นั่งกรรมฐานนะครับผม เด็กคนนี้อาจจะเป็นลูกศิษย์ หรือลูกศิษย์ฤาษีหรืออะไรสักอย่างนะผมว่า หน้าผ่องใสจัดหล่อมาก ไอ้พูดดังไหมปะวะ หล่อมากพี่ เขารู้เรื่องนะพี่นะขวดเหล้าเขาไม่เอามาใกล้เลยนะวางข้างนอกเลยนะ แล้วจานอีกใบหนึ่งเขาก็วาง เขาเอาแค่เขากินนะครับผม เอาแค่เขากินใบเดียวแล้วก็น้ำส้ม ขอดูหน้าชัดๆนี่ คุ้มแล้วพี่คุ้มแล้ววันนี้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห พี่ดูพี่ดู หน้าโคตรหล่อเลย อยากได้ยินเสียงจังเลยวะเสียงจะเป็นไงวะ ทุกคนตอนนี้ นั่งพับเพียบด้วย ทุกคนครับ นี่กลางป่าไม่ใช่ป่าธรรมดาแล้วป่าแม่งลึกด้วยนะพี่นะ ปล่อยเขากินไปก่อนนะ ป่าเริ่มแห้งแล้งหมดแล้วพี่นี่เพิ่งจะต้นเดือนมกรานะครับผม นะ ไหว้ผมด้วย พนมมือไหว้ผมด้วยพี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับทุกคน น้องเดินกลับไปแล้ว โอเคกลับไปแล้ว ลงไปดูกัน เดี๋ยวเดินตามไปดีกว่าไปดูว่าเขาจะไปที่ไหน เผื่อๆพาผมไปถึงบ้านที่เขาพักนะอาจจะบ้านฤาษีเลยที่ไหนเลยเดี๋ยวตามเขาไปกัน แป๊บนึงนะหาทางลงก่อน ทุกคน เมื่อกี้เด็กคนเมื่อกี้เดินหายไปตรงนู้นแล้วนะ ทุกคนกิน โอ้พี่ กินได้น้อยมากเลย แต่น้ำส้มกินไปครึ่งหนึ่งนะ ดูดิแกงยังเหลือเยอะอยู่เลยนะแต่เดินไปดูหน่อย หายไปแล้วแหละ เราตามไม่ทันหรอกนะครับผม ถ้าเขาอยากจะให้เราเจอเขาก็ให้เจอไม่อยากให้เจอเขาก็ไม่ให้เจอนะครับ ไป ขอกินบ้างผมเองก็หิวเหมือนกัน อืม เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวค่อยเก็บข้าวเก็บของนะครับ อืม อืม แซ่บมากพี่น้ำยาอร่อยมาก เดี๋ยวกลับไปล้างกับซันไลท์ที่บ้านอีกรอบ ทุกคนครับใครอยากจะให้ผมกลับมาดู ผมคิดว่าเป็นกึ่งผีกึ่งเทพนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกลับมาอีกนะก็คอมเมนต์กันเข้ามานะถ้าอยากให้ผมกลับมาเอ่อนาที่ตรงนี้อีกมาดูเด็กคนเมื่อกี้อีก ผมคิดว่าไม่ใช่เด็กธรรมดาแน่นอนเด็กธรรมดา คงไม่กล้าเดินกลางป่าคนเดียวนะครับแล้วก็ดูชุดที่เขาใส่ นะชุดเขา ไม่ใช่ประเทศเราแน่นอนพี่ชุดเขาอ่ะอาจจะฝั่งเมืองลับแลหรือว่าฝั่งไหนไม่รู้แหละ นะแต่ชุดที่เขาใส่มันไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับทุกคนครับ นะก็ถือว่าเป็นบุญตามากนะที่ผมได้เห็นนะเขาไหว้ขอบคุณด้วยนะตอนเขากินเสร็จอะนะครับโอเคพี่คลิปนี้เดี๋ยวขอลากันไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอเคครับ